สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มารีวิวผลไม้แปลกนะครับผมก็เพิ่งเจอครั้งแรกก็เลยอยากจะแชร์ ให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ อันนี้ก็เป็นถุงของเขานะครับ เป็นส้มญี่ปุ่นแต่ปลูกในประเทศจีนนะครับ ผมได้ข้อมูลมาว่าส้มนี้เรียกว่าส้มจุกนะครับ ลักษณะผลก็จะเป็นผลกลมแต่มีจุก นี่นะฮะเห็นไหมฮะมีจุก นอกจากรูปร่างลักษณะที่ แปลกแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะครับมีจุก สิ่งสำคัญ คือเป็นส้มที่ไม่มีเมล็ดนะครับ นี่นะครับซองเขา เป็นส้มญี่ปุ่นแต่ปลูกในประเทศจีนนะครับ นี่นะฮะ สามสิบปีแล้วนะครับ เรามาแกะดูกันครับ เปลือกก็หนาครับนิ่มแกะง่ายผมกินไปแล้วผลหนึ่ง เปลือกหนานิ่มแกะง่ายซังนิ่มไม่ฝาดนะครับซังนิ่มกินพร้อมซังได้เลยไม่ต้องแกะซังทิ้ง ซังนิ่มไม่ฝาด แกะง่ายเห็นไหมครับ นี่นะฮะ เปลือกหนานุ่มซังนิ่มไม่ฝาด คือซังไม่ฝาดคือกินพร้อมซังได้เลยไม่ต้องลอกทิ้ง ซังนิ่มหมายถึงว่า ไม่เหนียวไม่แข็งนะครับปกติเรากินส้มเราจะลอกซังออกใช่ไหม ตัวนี้เราไม่ต้องลอกออกกินพร้อมซังได้เลยครับ รสชาติก็หวานเปรี้ยวพอดีครับไม่เวอร์ ไม่หวานมากไม่เปรี้ยวมาก และที่สำคัญก็คือไม่มีเม็ดครับ ทั้งลูกเลยนะครับไม่มีเม็ดครับ นี่นะฮะ ไม่มีเม็ดเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ย เคยเจอองุ่นไม่มีเม็ดแล้วก็เคยเจอ แต่ส้มที่ไม่มีเม็ดเลยนะครับเนี่ยผมเพิ่งเคยเจอนะครับเนี่ยแกะให้ดู นี่นะฮะ ไม่มีเม็ดเลยนะครับทุกกลีบ รสชาติก็จะ เนื้อนิ่ม เปรี้ยวหวานกำลังดีฮะไม่หวานมากไม่เปรี้ยวมาก นี่นะฮะ ไม่มีเม็ดเลยนะครับเนี่ย ซังก็นิ่มไม่แข็งซัง เคี้ยวได้เลย ไม่มี เม็ดทำให้ กินง่ายฮะ กินง่ายซังนิ่ม นี่ครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอครับเนี่ย ก็เลยเอามาแชร์กับเพื่อนๆในช่องนะครับ ส้มชนิดนี้ผมได้ข้อมูลมาว่าเป็นส้มชื่อว่าส้มจุก เป็นส้มญี่ปุ่นแต่ปลูกที่เมืองจีนนะครับ ถุงก็เป็นตามนี้นะครับ เปลือกหนานุ่มแกะง่าย หัวเป็นจุกไม่มีเมล็ด รสชาติดีครับ เปรี้ยวหวานกำลังดีน้ำเยอะ และที่สำคัญสั่งไม่มีความฝืด ความเฟิดฝาดอะไรเลย ฟังนี่กินได้เลย ก็รีวิวเอาไว้ให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับส้มจุก ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับ ความรู้ใหม่ๆนะครับสำหรับตัวผมเอามาแชร์ในนี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์ ถ้าเพื่อนเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ ดีครับ ส้มจุก ใครเม้นยังไง ใครมีความเห็นยังไงนะครับ หรือเคยเจอก็เม้นที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ